สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลนะครับคือเรื่องของความรู้ความเข้าใจในความเสี่ยงของ Product ผมมีมุมมองว่ามีโอกาสที่จะเติบโตสูงนะครับในช่วงไม่กี่ปีหลังจากนี้ถ้าเราไปดูอายุนะครับของสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับเพิ่งจะเกิดขึ้นมาประมาณแค่10 กว่าปีนี้เองนะครับเมื่อเทียบกับสินทรัพย์การลงทุนแบบดั้งเดิมนะครับที่เกิดขึ้นมาเป็น100 ปีแล้วนะครับถ้าบอกว่าโอกาสในการเติบโตของสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับเมื่อเทียบกับขนาดของสินทรัพย์การลงทุนแบบดั้งเดิมนี่ครับยังมีอัพไซด์ที่จะไปได้อีกมาก สำหรับเทรนด์ที่ต้องจับตาครับในส่วนของสกุลเงินดิจิตอลนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2เทรนด์นะครับเทรนด์แรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Decentralized Finance หรือว่า defi ซึ่งเป็นระบบการเงินแบบไร้ศูนย์กลางก็จะเป็นเทคโนโลยีนะครับที่จะเข้ามา disrupt การเงินแบบดั้งเดิมนะครับในอนาคตอีกกระแสหนึ่งที่ต้องจับตาเลยก็คือเรื่องของ NFT ซึ่งจะเป็นเทรนด์ที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในโลกเสมือนจริงหรือว่า Metaverse นั่นเองในอนาคตนะครับมูลค่าสินทรัพย์ในโลกของที่เป็นดิจิตอลนะครับอาจจะมีมูลค่าใกล้เคียงกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้ในโลกความเป็นจริงก็ได้ สำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับก็อยากจะฝากไว้เป็น3สิ่งสำคัญนะครับข้อแรกนะครับอยากจะให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยี blockchain แล้วก็ cryptocurrency นะครับเพราะว่าสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีค่อนข้างสูงนะครับข้อ2นะครับอยากจะให้มีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นในเรื่องของหลักการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้กราฟเทคนิคนะครับรวมถึงการบริหารเงินหรือว่า Money Management นะครับข้อ3นะครับอยากจะให้ติดตามข่าวสารในวงการ blockchain แล้วก็ cryptocurrency อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าสินทรัพย์ประเภทนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับผมนเรศ เหล่าพันนารายณ์นะครับปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาการลงทุนในธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่สนใจที่จะเริ่มต้นลงทุนใน cryptocurrency นะครับหรือว่าสนใจที่จะนำเทคโนโลยีนี้นะครับมาใช้ในธุรกิจและที่สำคัญนะครับถ้ามีความเชื่อว่า cryptocurrency นะครับจะเป็น megatrend นะครับที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกการเงินและก็เทคโนโลยีแห่งอนาคตนะครับก็พบกับผมได้นะครับที่คอร์สนี้นะครับใน Shift Academy